ขั้นไหนพี่ดู พี่ดูหล่ะ เอาบักหลาขั้นไหนวะ โอ้ยเอาบักหลาขั้นคุณ นั่น
แต่คนรวยที่ไม่ได้จริงๆเลยมาคนนี้
แต่ว่านี่ไถง่ายอยู่
อันแท็กซี่เขาดีมาเนี่ยพ่อ มันบ่ค่อยมีเสียง
เออแม่นเด้อ แต่ผมอ่านแล้วพวกนี้เสียงนี่ไปง่าย โลกแย่บ่
นี่นะคะ หลังจากการทดลองขับแล้ว ตอนนี้คุณพ่อกำลังจะลองใช้ตัวผานไถ
เอาลงอีกครับเอาลงอีกเอาลงอีก
ไถดูนะคะ
เอาลงอีกกดลงกดลงอีกพ่อเบิ่งสปริงนี่เป็นหลักนะ กดลง กดลงกดลงอีกหน่อยหลายพ่อน้อยนึง
ช่างเก่งกำลังแนะนำวิธีใช้งาน
จึ๊กจึ๊ก นี่เหรอ
โอ้ให้มันหลุดทั้งนี้
แหมให้มันยิ่งน้อยนึงหลุดน้อยนึงแล้วพ่อเวลามันบ่ไปอ่ะพ่อต้อง
เออ
มือถอยหลังจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
เออ
ทดลองการใช้งานเป็นครั้งแรกเลยนะคะ
ไปค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นผานลงลึกไปหน่อยนะคะ
จึ๊ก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 นึงอ่ะไปเลยยึกหลายยึกทีเดียวพอไปเร็ว ไปเลย ปล่อยให้สุดปล่อยให้สุดปล่อยขาให้สุด เนี่ย
คุณพ่อปล่อยคลัตช์ยัง ไม่สุดนะคะ รถเลยติดๆนิดนึง
นั่นละนั่นละอันนี้จึ๊กจึ๊กจึ๊กขนาดนี้จึ๊กอย่างเดียว
ค่ะ
จึ๊กจึ๊กทั้งทีอย่างเดียวนั่นละครับจึ๊กจึ๊กอย่างเดียว
เริ่มคล่องแล้วนะคะเริ่มไปแล้วค่ะ
ว่าถ้าได้แจ้งวะ
แต่พื้นที่น้อยหน่อยนะคะ
แจ้งเลย
ต้องเดินหน้าถอยหลัง
ไอ้นี่ละก้อนเลยจึ๊กจึ๊กที่นี่ละก้อนเลย เอามันเข่าเอามันเข่ายากพ่อเลย
ทดลองขับ
ค่อยเหยียบค่อยเหยียบค่อยเหยียบแล้วก็เข่า
ในพื้นที่ข้างบ้านนะคะ
แล้วก็เข่าเกียร์ครับแค่นั้นเอง
เออ
มาเนี่ยครับ
คันนี้คุณพ่อนำเครื่องมาให้นะคะ
ตากเขา
ให้ช่างเก่ง
บอกว่าไปเหยียบไม่ลง
ทำให้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกหมื่นหกพัน บาทค่ะ
นี่ละนี่ละอันนี้พ่อกันมันพ่อไปมันอันนึกว่ามันหนักเคียงรู้สึกว่าหนักเคียงฟังว่าหนักเคียงก็กันลงอ่าพ่อกับดึงถอยหลังดึงถอยหลัง
เออ ครบเลย เออ
ฟังเสียงเคียงน้ำ อันนั้นไฟสุดนะครับมันไปมันเอาเกียร์ไปอ่ะ
อธิบายการใช้งานนะคะ
เกียร์ว่างนี่
คุณพ่อลองขับเป็นครั้งแรก
ปล่อยคันเร่งอย่างสุดเลย
มันเริ่มได้แล้วมันเริ่มได้แล้วมันเริ่มจังหวะแล้ว
เอาลงดูฮะเอาลงไถดู
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องช่างเก่งบรบือนะคะ วันนี้ส่งมอบรถไถ ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะคะ เป็นของพ่อทิพี่นุนะคะ
อ่าใครจักนั่นก็จักจังหวะมันดอก
ตอนนี้ลูกค้ากำลังทดลองขับนะคะ วนหลายรอบแล้วค่ะ กำลังเพลินเลย ค่ะ ลูกค้า อ่า ชอบมากนะคะ สนุกกับการขับเลยค่ะตอนนี้ ทดลองการใช้งานนะคะ การขับ เดินหน้าถอยหลังการเข้าเกียร์แล้วก็ไปไถที่ทุ่งนามาแล้วนะคะ ลูกค้าชื่นชอบมากค่ะ ขับไปยิ้มไปนะคะ เพลินเลยตอนนี้ค่ะ
เดี๋ยวหัดอันนี้สักวัน
คุณแม่ก็กำลังเชียร์เลย <laughs> ค่ะ
หัดอันนี้สักวันนะ
ค่ะ
ว่าท่านได้จังหวะมันเนี่ย